มาวันนี้มา ย้อนดอยหลวงกันครับ วันนี้มาย้อนดอยหลวงดินแห้งๆครับ มันน่าจะมีปัญหาครับ เพราะมันจะหินเยอะ เราต้องอาศัยว่า มีแห้งทรงนิดนึง ถ้าชะงักนี่จะ ลำบาก อันนี้ ย้อนเนินแหลกอยู่ เนินที่สองจะยากกว่านี้ หลายเต้า มากัน4 คนครับ นำมา โยโย่ โยโย่ขำโยกตี้ครับ ตามมาด้วย ไวท่ารั้ว มีสะดุดครับ ต้องสะดุดแน่นอนแล้วครับ เป็นห่วงแต่คนลุ่มวะนะ สีบาเบอร์ เป็นห่วงสีบาเบอร์คนเดียว บัดนี้เปิดคันเร่งนัก เปิดแล้วเอาตีนแต้วมาตัว ไป เนินแรกครับ JX 250ไวท่ารั้ว มา ตามมาด้วยสีบาร์เบอร์ เอา นั่น หนึ่งสองไอ้ <laughs> ขึ้นลายไส้ โอ้นะ